นะครับถูก fix นะครับ ดังนั้นตัวเคาน์เตอร์เองจะไม่สามารถที่จะนับสัญญาณ input channel ตามที่เรากำหนดได้นะครับ เราจะ fix ในส่วนของ input ที่เข้ามานะครับ ดังนั้นเราในการใช้งาน high speed counter นะครับ เราต้องเรียนรู้ด้วยนะครับว่า channel ไหนเป็นของ เคาน์เตอร์ตัวไหนนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานนะครับ มันจะมีอย่างเช่นตัวนี้ที่เราได้กล่าวถึงตอนนี้นะครับ assign start and reset นะครับ บางตัวนะครับใช้ input x0 นะครับในการรับสัญญาณ pulse นะครับเข้ามาเป็น 1 หรือเป็น 0 นะครับ แล้วก็ในการนับขึ้นหรือนับลงเนี่ย ก็สามารถที่จะเซตได้ภายในนะครับของตัวเคาน์เตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นเซตที่ M ตัว M8 แล้วก็ตามด้วย star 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 ก็เป็นสมมุติว่าเป็น channel นี้ก็จะเป็น 244 นะครับ แต่ทีนี้ input x1 นะครับสามารถที่จะ reset นะครับได้นะถ้าใช้ C244 นะครับ แล้วก็ input x6 นะครับสั่ง start ได้นะครับ อาจจะไม่ต้องใช้ในส่วนของการ start ด้านใน ladder ของโปรแกรมนะครับดังนั้นมันจะถูก fix นะครับ ดังนั้นถ้าเราใช้ตัวสมมุติว่าเราใช้ตัว C244 นะครับ ก็ให้ระวังไว้ด้วยนะครับว่า x6 มันเป็นตัวขา start นะครับ บางครั้งนะครับ หรือ x1 เป็นขา reset นะครับ บางครั้งเราเอา x1 ไปทำฟังก์ชันอื่นนะครับ ปรากฏว่าตัวเคาน์เตอร์ที่เราใช้งานเนี่ย reset ตลอดเลยนะครับ นี่ก็คือข้อที่เราควรระวังไว้นะครับทีนี้นะครับตัวต่อไปเป็น two phase นะครับ counter bi direction นะฮะ ตัวนี้จะเห็นว่า up กับ down เนี่ยสัญญาณที่พันที่จะเข้ามาจะอยู่คนละ channel กันนะครับ ตัวนี้อยู่เป็น x0 อย่างเดียวนะครับ ทั้ง up ทั้ง down แล้วก็ใช้ในส่วนของ register นะครับกำหนดว่าให้มันนับขึ้นหรือนับลงนะครับ แต่ตัว bi direction เนี่ยที่เป็น two phase นะครับ ก็จะมีสัญญาณ x เนี่ยเป็นสัญญาณพันที่เป็นนับขึ้นนะครับ สัญญาณ x0 เป็นนับขึ้นนะครับ x1 เป็นนับลงนะครับ ดังนั้นนะครับสัญญาณเพา2ตัวนี้ก็จะถ้าเกิดว่ามีเพาเข้ามาที่ C2 ถ้าเราใช้เคาน์เตอร์ C2 6 C246 นะครับ ก็ถ้า x0 เข้ามาก็จะนับเป็นขึ้นนะครับ ถ้า x1 เข้ามานะครับเคาน์เตอร์ก็จะนับลงนะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงตามพันนะครับ แล้วก็มีในส่วนของการ assign reset ได้นะครับด้วย x2 ถ้าเกิดว่าใช้เป็น C247 นะครับ ถ้า 248 ก็ reset ด้วย x5 แต่พันเทนจะอยู่ที่ x3 กับ x4 นะครับ เป็น up กับ down นะครับ แล้วตัวของ 249 ก็จะมีในส่วนของ start input ด้วยนะครับ กับ 250 นะครับ ต่างกันที่ channel นะครับ x0 x1 นะครับ แล้วก็ x2 x3 นะครับ ทีนี้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น AB phase นะครับ AB phase เนี่ยจะต่างกับตัว two phase counter อยู่นะครับ two phase counter เนี่ยเราจะสังเกตว่าพันหรือว่าสัญญาณที่เข้ามาทั้ง x ทั้ง x 0แล้วก็ x 1นะครับหรือว่าทั้ง up ทั้ง down ตัวนี้นะครับ มันจะไม่สัมพันธ์กันนะครับ อาจจะเราตอนที่เราใช้งานนะครับ คือสัญญาณที่เราจะเลือกใช้ในส่วน